ครับผมพี่น้อง สวัสดีครับผม แต่ไม่หวยราดครับ พาพี่น้องมาเบิ้งสูบพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ้งสูบสระครับผม เพิ่นบ่ได้เหมาบ่ได้หยังครับของเพิ่นเองพี่น้อง เอออันนี้นะของเพิ่นเองครับผม สองพี่น้องกำลังหาปลาไหล ได้ละสองตัวเพิ่นว่า ผมเพิ่งออกมาครับ น้ำก็แห้งไปแล้วครึ่งนึง อีกบ่โดนเอ๊ะ พูดแดงกัด อีกบ่โดนจะได้หู้ว่าป่าเพิ่นหลายบ่หลายพี่น้อง เดี๋ยวผมพาจอบเบิ่งว่าป่าหลายบ่ นี่ก็ รุ่นก้อน น้ำแห้งเข้าไปรุ่น อันนี้ก้อนก็ได้ครับรุ่นปลาไหลพาเพิ่นได้ปลาไหลอีกครับผมมาพี่น้องเอ้ย ก้อนน้ำแห้งครับผม เฮาลุ่นปลาไหลน้ำเพิ่นก่อนครับ กินปลาไหลก่อนเลย แห้ง แห้ง พี่น้องครับผม สองพี่น้องกำลัง เฮ็ดคือยังได้นี่แหละครับ อายเป็นคนแท่งน้องเป็นคนโจกครับผม <laughs> แม่นเบิ่งดีๆนะหาเป็นงู <laughs> แท่งลงไปมันก็ดิ้นคือกันได้งูถือแข้งอ่ะ <laughs> เออพี่น้องเดี๋ยวหลุดน้ำเปิ้นครับ เอา ได้เพิ่มอีกบ่ บ่เห็นซ้ำ ไหนล่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย โอ้ยแท่งถือลากไม้ครับแท่งถือมันก็จะบ่ต่างกันเนี่ยว่าแข็งก็บ่แข็งเลย โอ้ยเอาพ่อพ่อพ่อ พี่น้องรอจับป่าดีกว่าครับผม เดี๋ยวให้เพิ่นหาไปเรื่อยก่อนครับพี่น้องติดตามครับ เอาละครับผม น้ำเริ่มแห้งครับ แต่ปัญหาเกิดครับผม ไอ้มองที่เอาท่อว่างสูงก็ครับผมต้องปล่อยน้ำพี่น้อง เออแต่ว่าป่าเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อผมใหญ่พี่น้องมันดิ้นครับผมพี่น้อง ป่าเพิ่นนี่ดิ้นบุ้ยครับผม หลายนะครับป่านี่ หลายแท้ครับผม โอ้ เริ่มจับได้แล้วนะครับ แห้งแล้วเริ่มแห้งแล้ว เดี๋ยวพ้นชีวิตไปเรื่อยๆครับผม ป่าดินครับน้ำนี่ติ่งมุมวับมุมวับเลยครับผมพี่น้อง โอ้พี่น้องตัวใหญ่เลยครับ นี่โอ้กระโดดออกครับผม <laughs> มันบอกเขาครับผมเอาปลาแง่งมันเขามันบอกเขากระโดดออกหาย หายบ่ เมื่อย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 ว่าหาย เอ้าเห็นหัวมันแล้วสวงเข้าไป เขาบ่เขาครับผม <laughs> เอายังไงเอายังไงพุ่นพุ่นพอตัวนึงก็หลายตัวครับพุ่น บ่ได้มีตัวเดียวครับตัวใหญ่หลายตัวหลายตัว เริ่มได้จับแน่แล้วครับผม อุ้ยปลาดุกครับปลาดุกหลายแท้เลยครับพี่น้อง ง่วงง่างง่วงง่างอยู่นี่อยู่มองไอ้เพื่อนเนี่ยอยู่มองปากท่อนี่ บางหันทิ่มมือไปแล้ว พี่น้องทิ่มมือไปแล้วครับผม พี่ทั้งพี่ครับเดี๋ยวปลาคอแย่จะดิ้นออกมาครับผมพี่น้องสองตัวเลยที่เห็นครับ เบิ่งเอาพี่น้องปลาดุก ปลาดุกมันแลนครับผม พูดอยู่ทั้งหมดดุกหลายครับผม ปลาดุกครับผมพี่น้องง่วงง่างง่วงง่างอยู่ครับผมไตขึ้นกระพองนั่น เออ ผมเห็นอันหนึงพี่น้อง โอ้สันปลาดุกปลาดุกตั้งมีตัวน้อยตัวใหญ่ครับ เออเดี๋ยวผมจะให้พี่น้องเบิ่งอันหนึงครับ โอ้เดี๋ยวสู้ให้พี่น้องเบิ่งครับผม เห็นแต่ยกขาสี่ขึ้นฟ้าอยู่ครับ พี่น้องครับนี่ เบิ่งนะครับผม นี่ครับ พี่น้องเห็นบ่ครับผม นี่ <laughs> กบครับผมนอน ขาสี่สองขาครับ เออ ตายครับผม เป็นยังตายหูปะครับ ตอนแรกๆเพิ่นก็มาอยู่ทั้งผีมาอยู่ทั้งหัวกะโหลกนี่แหละครับ เอาขาเดเข้าไปแน่ <laughs> หัวไอหัวกะโหลก เครื่องสูบน้ำครับผมขาขาดไปข้างนึงครับขาหลัง <laughs> ปุ่น ไปสิ้นใจอยู่ปุ่นแหละครับผมพี่น้อง <laughs> เออ เอาเอาเอาจังใดก็บ่ทิมครับผมพี่น้อง เอาคือเก่าครับ นี่เบิ้งปลาดุกครับผมอุ้ยหลายๆอยู่ครับผมพี่น้อง ปลาดุกหลายครับ ไปแล้วครับผมพี่น้อง ไปเอากบตัวนั้นแหละครับตัวใหญ่เด้อคุณขาขาดนะ <laughs> พี่น้องขาขาดอีหลี <laughs> เออเหรียญกันยังบ่เหรียญครับ เอาขามาแย่เลยแน่หนู หัวกะโหลกมันนอกกับปั้นเอาแล้วแล้ว <laughs> บ่ทิมครับผมบ่เนา เออพึ่งตายครับจัดไป นี่ผมก็เลยนำไปหาปลาคอครับตัวนี้ตัวน้อยครับผม ตัวที่เห็นขึ้นมาตัวน้อยจะบอกให้มันมีตัวใหญ่อีกสองตัวครับผม เดี๋ยวติดตามติดตามพี่น้อง ปลายังครับผมปลายังโอ้ปลาคอตัวใหญ่ครับผมพี่น้องโอ้ยบักไงเลยครับผม <laughs> นี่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  ใส่อยู่ใส่ นี่บักไงเลยครับผม พี่น้องโอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับ มึงเจียวได้บ่ครับผม เออบักไงเลยครับพี่น้องบักไงเลย โอ้เรียบร้อยครับผมนี่นี่เบิ่งเอาครับ โอ้แนวใส่ครับผมแนวใส่ครับผมพี่น้อง โอ้ยบักไงเลยครับ สองกิโลครับผมตัวนี้สองกิโลอึบ มันจะอยู่บ่ <laughs> เอาใส่น่ะมันเตะออกเนี่ยผมว่า เออยังไม่อีกครับตัวใหญ่เพราะว่ามันแล่นลงไปกลางคุณครับ พี่น้อง มันแล่นลงมาพี่สองตัวครับเท่าที่เห็นพี่น้อง ปลาดุกกับปลาคอน้อยหลายครับบืนอยู่ข้างคุณครับผมนี่นี่แล่นอยู่นี่ครับ ง่วน ง่วน ไหลอยู่ทั้งมีครับผมบี้กำลังจับครับผมพี่น้อง พูดน่ะเอา ผ้าเขียวใส่มันเข่าเราเดียวนี่โอ้บ่เขาอีกตั้งหาก <laughs> ปลาดุกครับผม นี่ง่วงง่างง่วงง่างอยู่นี่เอาจับจังไหนมือเจ้าเอา ปลาดุกนี่อันตรายครับผมปลาดุก เออ เอาที่ตามไปเลยครับผม จับไปเรื่อยๆครับผม ปลาคอหน่อยปลาดุกครับผม รุ่นอีกแล้วรุ่นอีกแล้ว ปลาดุกปลา
เน้งไม่แต่ปอดก็ได้เลย
ปลาดุกครับผมเพิ่นว่า เนี่ยจับเดี๋ยวครับ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ก็ค่อยๆจับครับปลาดุก ต้องเอาให้แน่มันก็ดิ้นครับผม ได้บ่ ได้บ่ จับดูนี่ได้ครับผมตัวงามทั้งนั้นเลยครับ ยากทั้งปีกลินด้วยกันครับยากเรียนปลาดุกด้วยกันครับผม โอ้เอาอีกอยู่นะ มันจะอยู่ร่วมกันครับปลาดุก พี่น้อง มันจับมองนึงได้เนี่ยมันจะอยู่ร่วมกันครับมันจะเป็นหมดอยู่น้ำกันครับ
ทำไมแต่ย่ามาจับปลา
นี่เอา เอา
แต่ย่าเตะได้เอง
เอา เอา
ไม่มันอยู่ไก่อ้วน
ได้บ่
น้องน้องเนี่ยตรงมือใคร
ได้บ่
เวียโมหนึ่งตรัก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 
นั่ง
อึ๊บ
เราต้อง
โอ้เอายากครับเอายากครับ ปลาดุกครับผม โอ้อ่อนซ่อนปลาคอตัวนี้ครับมันง่วงง่างง่วงง่างลอยเนี่ยโอ้ยปลาดุกครับผมนี่ พี่น้อง นี่นี่มันยังง่วงง่างง่วงง่างอยู่นี่ครับ มันอยากให้จับครับผม ตัวบักใหญ่เลยครับนี่ เป็นกิโลแท้ครับ
น้องเก่า เจ้านางเห็นจับ
โอ้เนี่ยเทรนนิ่งไม่ได้พอปอนเนี่ยวะ
จะตูมงามเนาะ โอ้โอ้ปลาช่อนออกมา
นอเทรนนิ่งนอกน้องหน่อยนอกน้อง
ไงเลยครับผมพี่น้อง
นี่เคยเลย
พี่ปลาคอใหญ่ขึ้นมาดิ้นแล้วครับมาดิ้นแล้วครับผม ใหญ่กลับมาเอาครับผมเอา เอามาให้ใหญ่ ผู้อาวุโสจับดูตัวใหญ่ๆนะ <laughs> พี่น้องเอา เอาเอาดิ้นลงมา <laughs> นี่ลงมาหากันครับผม ปุ่นอยู่ข้างบนมุดเพิ่งจะมุดขึ้นมาปุ่น อยู่มุมมันก็เพิ่งจะมุดขึ้นมาปุ่น หลายหลายครับผมปลาคอครับผมนี่ เอาเอาครับผมเอาเอายายจับตัวใหญ่เลยอึ๊บโยนใส่ถังเลยครับผม เอออย่าเล่นกับมือ อาชีพเก่าปุ้ยพี่น้องป่านี่มันดินครับผมตัวอยู่ไงเลยครับ โอ้ยายก็จับปลาคอได้ที่กันแล้วครับผมพี่น้องจับโยนในถังเลยบุบเลยครับผม เนี่ยนี่ปลายังลอยตัวแต่ว่ามันมีตัวมุดลงไปบุบลงไปครับตัวไงเลยครับผม เดี๋ยวหลุนน้ำยายต่อเฮายายจับได้บ่ ไล่จับได้อีกบ่ครับผม เมื่อกี้เห็นแต่หันไปวุบ โยนใส่ถังเลยครับผม <laughs> ไงอีกแล้วครับผมไงอีกแล้ว ไหลลงมา ไหลลงมาทอนกันครับผมหลายๆ โอ้ยครับผมตัวใหญ่ได้ตัวใหญ่ครับผมพี่น้อง ตัวใหญ่อีกแล้วครับ พุ่งตัวๆหลายๆตัวแล้วครับลงมาโฮมกันอยู่ข้างล่างครับผม เดี๋ยวยังจะจับเทียเดียวครับผมเนี่ยไหลลงมาอีกแล้วปลาดุก ได้แต่ยืนเบิ้งมันครับผม <laughs> เป็นได้ไปยังครับผมพี่น้อง ดินตับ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 เลยครับผมนี่ โอ้ไปไป ปลาหมอนี่โอ้ปลาหมอก็ตัวใหญ่เลย พี่น้อง ปลาหมอไหมปาด ม้วนปลาหมอสิบปีบ่ <laughs> ใหญ่กระดอกกระเดียบุ้ยหัวปลาคอขึ้นบานพี่น้อง พี่ตัวฟังกับฟังครับผม ตัวมันโผล่ขึ้นนี่ก็มีนี่ ปาดนี่ มึงเอาครับ ตัวฟังก็มีได้ครับตัวฟังในตุ่มครับผมอุ้ยจับบานนี่ จักปลาคอปลาดุกครับผม ติดตามไปเรื่อยครับย่ายเถาเฮา กำได้อีกแล้วปลายังบลูครับผม จัดไป
กูตัวเลย
นี่อีกแล้วครับผมนี่อีกแล้ว
กูตัวเฮ้ย
จับขึ้นมา จับขึ้นมาครับผม
โอ้ยปหมออะไรกันเนี่ย
โอ้ยฟังนี่ได้ปลาหมอใหญ่อีกแล้ว สงสัยเป็นคู่กันมั้งนะ สองตัวแล้วตัวบักไงเลย
หมอสองปีแล้วเนาะ
อ๋อบ่ได้ปีที่แล้วบ่ได้พี่นะ อืม
ดูถูแต่มันไม่แห้ง
<laughs>
เห็นไหมบอกว่าเหนื่อยแล้วกลับบ้านเลย
เออ เอาปีนี้แหงก็ปีที่แล้วอยู่ว่าหันแม่นบ่ จัดไปเห็นเบิดก็ว่าหันพี่น้อง
พ่อมันเสียก่อน
เออ
พ่อแตกหมดเลยทีเดียว
โอ้ทำนี้ได้ไปยังอีกครับผมโอ้ปลาคอครับผม คอหน่อย รุ่นน้ำยายผุนเฮา เพื่อจะได้ยังขึ้นมาครับผม ในยัง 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 ปลาดุกคักๆครับผมก็จับยางสิ ปลาดุกคักๆ ห่วยโดนเนี่ย แม่นดีครับโอ้ปลาดุกจะตัวงามครับผม พอดีพอดีครับ
ยอมได้ยังไง แต่แบบตึกเก่งมาก มาเบิดตึกเจริญเจ๊มากกับมันจับได้เฮียบอกพองไง
เองขึ้นไปเลย
ตัวนี้
อืม
ปลาดุกมันจะตัวใหญ่ๆ
อ้วนๆเลยงามๆเลย หัวตัวนั้นเออหัวปลาดุกตัวนั้น จับยังไง
จับไม่ได้แล้วมัน
<laughs>
หน้ามันอยู่จับ
เมื่อกี้ย่าจะจับปลาตัวใหญ่ยังไม่ยอมครับยังจะลงมาลุยอีกครับผมเบิ่งเอาครับ <laughs> มันดิ้นหนี <laughs> โอ้ยายเฮ็ดโอ้ยปลาเฮ็ดบาปยายครับผม มันลอยยายดีใจ <laughs> ใกล้ๆยายจะมาเอามันก็หนีครับโอ้ยควันตีนะมันเฮ็ดบาปยายแต่เนี้ย มันลอยยายเนาะ <laughs> ยายมาจับมันหนีมันหนูว่ายายย่างย่างก็เฮ็ดไปเนาะป่า จับ <laughs> คุณน่ะดีอยู่ครับผม <laughs> เออ ยายอยากให้ผมไปจับซอยครับผมครับผมจักก็ว่าจะไปแย่งยายครับ <laughs> บูดอ่ะปุ้ยดินยาย ลงมาลุยข้างในรถมา ปลาตัวใหญ่ข้างข้างในเนาะ <laughs> อยู่ไอ้ยายลงมาหาปลาใหญ่ครับผม <laughs> ปลานะครับอยู่ในนี่ปลานะครับในถุงนี่ปลาดุกครับผม เออปลาจิตเทลงใส่เอาบ้าล่างครับ
อยากพอจับอะไรจะรู้
นี่ เทได้บ่น่ะ <laughs> เออ เออยังสั่นเนาะ เรียบร้อยครับ หุ่นยายครับผมยอมแพ้ครับผมทั้งหุ่น มึงเอาครับผมทั้งหุ่น ยมขยมเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยวล่อยายจับป่าตัวใหญ่ให้เบิ่งอีกครับผมพี่น้อง น่ะนานได้ป่าอย่างนานนาน นานนานนาน ขอหน่อยครับ งูปลาดุกลอยไปหายายคุบ มองเห็นคุบเอาน้ำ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  ยายแลน้ำปลาดุกครับผมอุ้ยเสร็จยายครับผม เดี๋ยวจะล่อยายจับปลาคอใหญ่ได้ครับพี่น้อง ติดตามครับผม เอาปลาไปล่างครับผม นี่ พนักงานจับพนักงานพนักงานเก็บปลาไปล่างครับนี่ เพิ่นบ่ให้ลงมาครับเพราะว่าขี้ตมมันลึกครับผม ย่านขึ้นบ่ได้ <laughs> ยายผู้เดียวก็บ่แห้งอยู่ครับพุ่น บาดจะขึ้นเฮ็ดจังไดบุญนี่ครับ <laughs> บ่ถอยบ่ย่อถอยได้ครับผมยายเฮามึงเอาครับ พี่ ลุยไปลุยเลยครับผม ผมก็ล่อครับล่อยายจับตัวใหญ่โซ่ครับผม นี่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  <laughs> ลุยไปลุยเลยครับ เอาครับผมยายจับปลาดุก ยายจับปลาดุกครับผมนี่เรียบร้อยครับเล่นกับไผ่บ่เล่นมาเล่นกับยายครับผม อีกอย่างน้อยยายสิสู้จับปลาคอใหญ่ได้ครับผม รอรุ่น ผู้ใดพอเอาไว้ให้ยายจับเด้อ <laughs> เบิ่งยายคนเอ็นลุยขี้ตมด้วยบนจกลงไป ขี้ตมลึกทำไหนไรยายจกลงไปสุดแขนเลยครับผม นี่ไปเลยโอ้พี่ทั้งพี่ได้ครับผมเดี๋ยวใส่ นี่ บอกว่าไว้ให้ยายจับหลักจับก่อนยายเจ้าจะใส่ใส่บาดเหนียว เอา หลุดแท้ครับผมกระโดดออกแค่ เอา โอ้ยยายจะว่ายังหลายตัวอยู่เดี๋ยวไว้ให้ยายจับจับตัวนี้เด้อ
อ่าทำไมอ่ะ
เดี๋ยวยายเสียใจครับผม <laughs> อืม ไหนล่ะ เอาให้ได้เอาให้ได้เอาบูดิ้นดิ้น ไปใส่สิไปใส่ <laughs> เอาไปได้ครับผม ป้าบนี่ นี่อยู่วะ จับมือเดียวอยู่ครับผมจับสองมือบ่อยู่ <laughs> นี่เออ หลายตัวอยู่ครับหลายตัวอยู่ย่าไม่ต้องเสียใจครับ ยังมีเหลือครับสมมติว่าได้จับปลาข้อกับปลาดุกกุ้มนั่นแหละให้ย่าจับ กุ้มหนวดซาลาบอยู่นั่น <laughs> นี่หัวมันครับผม อึ๊บ <laughs> โยนไปขาหัวครับ ปาบ ได้บ่ ได้บ่ ได้ครับผมปลาคอตัวใหญ่อีกแล้วครับปุ้ยตัวนี้ มึงเอาครับผม ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ เอา โอ้โอ้ ยายดีหลานดีใจเลยครับบางหันให้อยากกลับบ้านครับเห็นยายได้ จับปลาคอใหญ่ได้ ยิ้มใส่เลยครับบ้านนี้มึงเอาเอา ไปไว้ตัวใหญ่ครับผม โอ้ยอึ๊บเรียบร้อยครับ พนักงานล่างครับผมเก็บบ่าไปล่างเบื้องเอาครับ เขาเจ้าบอกกล้าให้ลงครับผมย่านขึ้นจากขี้ตมบ่ได้ <laughs> อืม เอาที่ตามต่อครับผม จับได้อีกอยู่ครับผมนี่ เอา
แองดู
<laughs> แต่ว่ายางยากครับผม จับมาได้อีกแล้วสองตัวเออโยนเลยครับ โยนเลยครับแม่นๆเลยครับผม <laughs> รุ่นนะครับตอนนี้รุ่นในย่าลงไปจับตัวใหญ่ให้เบิ่งครับผมพี่น้องเอา พี่น้องครับผม เพิ่นสูบน้ำอีกโผล่ขึ้นมาอีกแล้วครับปลาคอครับนี่นี่นี่ นี่หัวมันครับผม เออเริ่มมีใจขาดเริ่มจะโผล่แล้วครับปลา เออนี่หัวปลานะครับ เออนี่ง่วงง่างง่วงง่างเลยครับผม เอาเอา ลงไปโลดข้าเดียวก็ขึ้นมาครับผม เอา อันไหนน้อยย่าจะลงไปจับให้เบิ้งเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นอยู่เด้อยายรุ่นเยอะ โอ้ยายจะขึ้นจากขี้ตมบ่ได้ครับ โอ้ นี่ อืม เอาเอาเอาตัวใหญ่จะมาหายาย เอาเอาไม่ยาย <laughs> ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ตัวใหญ่ครับผมบักใหญ่เลยนี่ก็ได้โอ้ย
เนี่ยนะครั้งเนี่ย
ถ่วงลงไปดึงขึ้นมาครับปลาดุกโอ้ยยาย สุดยอดนะครับล้วงไปสุดแขนครับผม ดึงขึ้นมาเป็นปลาดุกครับผม พออีกบ่ มีอีกบ่ครับผมสุดแขนเลยครับยาย นี่ยายเถ่าครับแต่บ่เถ่าครับผม นี่ลุงจับปลาน้ำลูกแล้วน้ำหลานเลยครับผม เอาอีกแล้วนั่นเห็นบ่ เออยายอายุเท่าไหร่ยาย อายุเท่าไหร่แล้วนี่ แปดสิบพอดีบ่ เจ็ดสิบเก้าครับผม ลงไปลุยขี้ตมจับได้อีกแล้ว เอาน้ำยายนั่นยายจับได้อีกแล้วนั่นน่ะ พี่น้อง เจ็ดสิบเก้ายังบักเขาใหญ่บ่บู้ใหญ่อีหลีครับผมนี่ยายจับได้เรื่อยๆนะครับผม เท่าแต่อายุนะครับ เอออีกอย่างน้อยจับตัวใหญ่ให้เบิ่งครับผม เออพูดน่ะล่วงลงไปสุดแขนสุดแขน เมื่อ <laughs> เอา เอาใจซอยเบิ่งครับผม พี่น้องครับผม ผมไม่ได้ทายครับ ยายฟาดปากขึ้นเฟิงบกก่อนนะครับถึง จังนำไปจับครับผม เมื่อ สูตรของยายครับวิธีการของยายครับพอว่าไรนะครับ ฟาดขึ้นเมืองเตื้องก่อนครับผม <laughs> เออ พี่ตัวใหญ่ทั้งพี่ครับ โอ้ยอยากให้ยายไม่จับครับผม เอา เอาไล่หยังไล่หยังเอา
ได้แล้วได้
โบยครับผมพี่น้องบักไงปาด โอ้ เพียงเดเพียงเดตัวใหญ่ เออ เท่าแต่อายุเท่าแต่อายุอย่าเล่นกับยายอย่าเล่นกับยายตัวใหญ่เพียงเดผมว่าแล้วว่ายายต้องจับครับผมยังอีกอยู่ยายยังอีกหลาย ลุยต่อไปครับ เออ ที่เล่นกับยายครับผมเล่นกับใครมาเล่นมาเล่นไก่ยายตัวใหญ่ๆ <laughs> ตัวใหญ่เลยครับว่างันยายจับได้โอ้ยบุญในดินอีกแล้วทางน้ำครับ ลุยมันยาย <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดยายเฮาครับผม ปลาคอใหญ่ครับผม เอาเอามึงดูได้บ่อึบอึบไปแล้วไปแล้วมันขึ้นมาข้างโคกแล้วมันขึ้นไปแล้วผุนมีสิทธิ์เอาเอาเอาตัวใหญ่ครับผมตัวทั้งหมดกึบอึบ <laughs> เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้เอาเอาหลานกระลุนพ่อหลานครับเรียบร้อยครับผมอุ้ยปลาคอครับเบิ่งเอาครับผมตัวใหญ่อีกแล้วตัวใหญ่อีกแล้วสิโอ้ยวางเส้นน่ะกระโดดออกหมดแหละถังนี้หน่อยนึงอะถุงไปใส่ถุงอะถุงมาใส่ถุงไปทางไหนล่ะ <laughs> ลุ้นตั้งนี้ตัวครับผมให้ได้เด้อ <laughs> เออพี่น้องครับผมปลานี่ผมว่าจับบ่เบิดแท้ครับมันหลายครับผมมันยังฝังอยู่ในมือนี่เรียนนั่นไรจับยังมันได้อยู่นี่ปลาคอครับคอปลาดุกครับผมอยู่ในตุ่มครับผมเออผมพี่น้องปลายังเหลือหลายเด้อครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปเบิ่งหมูพื้นล่างครับไปเบิ่งตัวใหญ่ๆครับผมตัวใหญ่ๆที่ย่ายจับขึ้นไปได้นะครับผมเออแต่ยายเขายังบ่ยอมนะครับยายบ่ย่อท้อเด้อพุ่นล่วงเอาล่วงเอาอยู่พุ่นครับผมเออได้หยังบ่หันได้หยังบ่อุ้ยครับผมเปล่าขึ้นมาครับล่วงลงไปไหม <laughs> สุดยอดครับผมยายยายเจ็ดสิบเก้าครับนี่ปลากำลังขึ้นหัวมาอีกครับผมนี่อุ้ยปลาดุกปาดจะจับเบิ้ลในเฮงแล้วเดี๋ยวพาไปเบิ้งอันที่เบิ้ลล่างครับไปเบิ้งปลาคอใหญ่เพื่อมาติดตามครับผมมานี่เนาะพี่น้องที่เบิ้งปลาคอใหญ่ยายจับได้ครับผมแต่ว่าน้ำไหลแล้ววะโว้พี่น้องครับผมบ่เห็นดอกครับ <laughs> น้ำไหลครับผมคือใส่น้ำไหลแค่นี้ปาดน้ำไหลครับผมบ่เห็นครับผมพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่แยกออกเลยคือบ่แยกครับผมอืมถ้าผมเป็นอย่างท่านจะน้ำตาครับไว้ร่วมกันคือกันครับผมบ่เห็นดอกพี่น้องเพราะว่าน้ำมันขุ่นน้อยจ้าเนาะแต่ว่าก็ได้หลายแล้วครับผมเออเอาพี่น้องเดี๋ยวจะขอตัวกลับบ้านได้ครับเดี๋ยวผมกลับบ้านก่อนครับผมนี่แหละพี่น้องเพราะว่าเผาถ่านไว้ครับผมป่านนี้ไฟใหม่เบิดแล้วครับพี่น้อง <laughs> ป่านนี้ไฟใหม่ไหม้ผมเบิดแล้วครับผมมาตั้งมือเช้านี้ครับติดตามครับผมแต่ในหัวราชศิวะศรีแก้วครับผมมื้อนี้มาเบิ่งเพิ่นสูบสะสูบบอครับผมปลาเพิ่นมีแต่ตัวใหญ่ๆปลาดุกหลายพร้อมป่านยังจับเบิ้ลเบิดอยู่ครับมันหลายครับผมแต่ผมขอตัวกลับบ้านก่อนติดตามครับผมสวัสดีครับผม